บพบกับช่องครูเก่งนะครับลำเพลินโชว์ Official นะครับ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือเขาจะไปเบิ้งหนังครับ แล้ว บัดที่นี่ เบิ้งพอได้ หาหมองเขาว่าพอคือห้างน่ะปิด คือห้างน่ะประตูห้างน่ะมันปิดแล้ว แต่ว่าโรงหนังมันยังไม่ปิด แต่ว่าไม่รู้เขาเข้าทางไหน มองหาพี่รปภก็ไม่เจอ ก็เลยไม่รู้ว่าสิถามผู้ใด อยู่ที่โลตัสขอนแก่น คือ บ่ค่อยได้มาเบิงครับ ก็เลยบ่รู้ว่าทางเขาอยู่หม้องใด ไม่รู้ว่าเขาเข้าประตูไหน อันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ ก็เลยมาเบิงอันหาแนวกิน อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นนะครับ ของกินแบบเยอะมาก
อยู่ในช็อป
นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้ารองเท้านะครับ ก็ยังอยู่กับน้องๆ น้องอ้ำนะครับ สุดหล่อ แล้วก็ น้องนิวตันนะครับ สาวผมยาวของเรานะครับ <laughs> แล้วก็พี่นุก พี่นุกก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน ปองไปไหนอ่ะ ก็ ของกินเดี๋ยวเราจะมารีวิว ของกินเยอะมาก แต่นี่เดินเดินมาแล้วประมาณครึ่งหนึ่งครับ เดินเดินมาแล้วประมาณครึ่งหนึ่ง พ่อแม่ที่อยากจะมาเที่ยวตลาดโต้รุ่งนะครับกะเขามันเป็นตลาดเปิดตอนกลางคืน จนถึงประมาณ น่าจะถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ครับ ของกินเยอะ ของกินเยอะ
ขนมเบื้อง ผักลวก
ปองได้อะไร เอียง ขนมไข่เต่า หนึ่งสอง
แม่บอกไง ไข่นก
หน่วยจักบาท
ไข่นกกระจอกเทศเอาไว้มันเป็นไข่เต่า
น่ากิน ขนมไข่เต่าครับ
คือครับ
แซ่บเลยอะ ไม่อะมันอันนี้มันแป้งเยอะมันต้องลูกเล็กๆเสียงเขาเคยกินอ่ะเออ มันฉีกกรอบมาก แต่อร่อยอยู่
มันนุ่มไหม
มันสีกรอบก็นี่ใช่ไม่ชอบกรอบๆ
มันนุ่มไหม
ทุเรียนก็เยอะ ทุเรียนประมาณ88 ล้านแล้วตอนนี้ ของกินแบบแล้วให้เยอะนะครับพ่อพ่อแม่แม่ให้หลายแห้งกับ เวลาซื้อ เรามีเทคนิคว่าคือ
ถือกันดิ
แมนแล้วราคาก็ไม่ได้แพง มีเทคนิคว่าถ้ามากินข้าวมากินอาหารมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างอยู่ที่เนี่ย เทคนิคคือห้ามสั่งพิเศษ ก่อนที่คุณจะเห็นจานข้าวเนาะ
อืมถูกไง
หลายแห้ง อ้ำกับนิวตันมันมาแรกๆมันตกใจ เอาคือให้หลายแท้
ขอจอดปตทก่อนนะคะ ขอจอดปตทแลกเหรียญ จะไปซักผ้า ซักผ้าซักผ้า ซื้อลูกตาจะกินไหมคะ
บอกว่าอยากได้เสื้อ oversize over มากเลย
ใหญ่ไซส์ใหญ่เหรอ
ใช่ ใส่ไปเป็นกระโปรงไปเลยจ้า
มาพี่ก็อยากใส่เสื้อแบบนี้ไปใส่ซ้อมเต้น
เอวลอยนะ
เอวลอย ยกแขนขึ้นกระโชว์คนจิตตะแล เป็นแบบบอกค่ะ
บรรยากาศ โดยทั่วไป ของ ตลาด พาไปโซนของกินเถอะ หิวแล้ว
นี่ไงก็จะเดินกลับไปเพราะว่าเราต้อง กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
พยายามใส่น้ำแดงสุดแล้ว
กินข้าวไม่กินหวาน
ปัจจัยไม่ดีเลย
อย่าเดินไวถ่ายคลิปอยู่ จะให้พ่อแม่ได้ดูว่าของกินเยอะ
ร้านบิงซูอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
เอ้า ร้านบิงซูอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้แหละ
มองหาตั้งแต่เดินเลยละ
อันนี้ก็เป็น ขนม
นม
ขนมอหย่างบูแหนมคุก <laughs> เคยกินตูดเป็ดปะ
บ่มากินตูด
เอาเหรอ อัน
ผมบ่กิน
แต่ว่าตูดไก่ชอบ มากินอะ
ถ้าผมกินตูดผมกินดีออกแต่ผมบ่กิน
แต่ บางคนก็ไม่กิน บางคนว่ามันกินแรงใช่ไหม
น้ำลำไยไหมล่ะ
รถด่วนรถอย่างกับนี้นะครับ
เกี๊ยว
แต่หนูไม่กิน
จะได้ดู
เกลความเกลคือไม่ได้ดู ฝากพ่อแม่แม่ดูคลิปด้วยนะครับ หนูก็จะพยายามถ่าย ให้ได้บ่อยแล้วก็ให้ได้มากที่สุด เพราะว่า เดี๋ยวก็ต้อง
อ้าวร้านบิงซูไปไหน
เฉาก๊วยเหรอแม่
แต่ว่าอันก่อนหน้านี้หนูอัพแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้
เหรอ
ใช่ มันช้าเน็ตช้า วันนี้พี่นุ๊กได้กี่คลิปแล้วคะ
ยังไม่ได้สักคลิปเลยครับเพราะว่าโทรศัพท์ห้าง ให้พี่เก่งพาไป ดูก็ไม่ตื่น
นอนหลับ นอนหลับทั้งวันเลย วันนี้บรรยากาศดีแห้งครับ ฝนตกทั้งวันเลย
ไม่รีบครับเดี๋ยวว่างวันไหนเราค่อยไป
ฝนตกเบิดมือ
อันนี้เป็นคลิปแรกของพี่นุกด้วยนะ
ต้องอยู่บ้านเฝ้าช่างนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ถ้าเธอสร้างแบบต้องการซื้อนั่นซื้อนี่ต้องการ จะเอาเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่นะครับเพราะว่ามันก็มีต่อเติมข้างหลังออกไปอีกนะครับ บ้านหนู
ไงแก กินไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยสั่งไปดูข้าวก่อนซะไปดูข้าวก่อนซะ
ชาชานม
ไปเบิ่งข้าวหิวข้าวแหม
อุ้ย
อะไรเนี่ยรู้จักกันหรือ ได้กินเหรอ
สวบ
ได้กินกังฟูเหรอ นมเหนียว นมเหนียวคืออะไรอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เนี่ยเมนูนมเหนียวเนี่ย
ก็นมเหนียวอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
ก็มันเป็นข้นๆไงครับเป็นข้นๆไม่หวาน
เป็นตะหวานอ่ะ หิวข้าวจนนั่นถ่ายคลิปอยู่กับมือสั่น
หมูแห้ง
อ้ำสั่งอะไรเฉาก๊วยหวานไหม
ปวดก็
ไม่กินหวานอ่ะ
ไม่ได้โกนนะครับเพราะว่า
เขาเติมน้ำตาลหรือว่าเขาเทใส่ถุงเขาเทจากถุง
ไม่มีเวลา มีแต่เวลาไปปาร์ตี้ช่วงนี้
เหรอ ไม่กิน
ช่วงนี้สายตี้
ใส่ผัดไทยร้านที่บอกอะ
นั่นไงเดี๋ยวเราไปนั่งก่อนแล้วเราค่อย
นั่นไง นั่นร้านผัดไทย ก็สั่งไว้เลยก็ได้แล้วก็ไปนั่ง
กินผัดไทยส้มตำ เก่งอะไรไหมอ่ะ
อยากกินน้ำอ่ะที่มันไม่หวานอ่ะ
เอาก็ซาวสิไม่หวานก็
สตรอเบอรี่พี่สตรอเบอรี่แก้วหนึ่งครับ ฮะ เอาปั่นได้ไหม ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับเป็นกำลังแรงใจให้อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
เอ ฝากช่องพี่นุกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ฝากติดตามอีกสักหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็สิพยายามลง
เดี๋ยวเราไว้เจอกันเพราะว่าพรุ่งนี้
อย่างไรสาระ
พี่นุกเกอร์ก็ต้องกลับไป
ก็คอยซอยเบิ้งลูกเบิ้งหลานได้เด้อครับเดี๋ยวหนูก็สิถ่าย
โดมแล้วนะครับเพราะว่า ไปซ้อมไลฟ์สดวันที่ 30 นะครับ meeting
เรื่อยๆคันบ่ถ่ายเลยช่องก็สิเงียบครับ แล้วฝากพ่อแม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ
ฝากงานวงด้วยนะครับวันที่ 30 คืองาน meeting ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ พี่นุกฝากงานอะไรนะ
สองงาน meeting ครับ
วันที่
วันที่30
โอเค
ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
มีโต๊ะ VIP เหลือ1โต๊ะนะครับจำนวน
มีแขกรับเชิญนะครับมีแขกรับเชิญ
5,500 บาท
น่าติดตามมากฝากด้วยนะครับวันที่30 ครับบ๊ายบาย
เอาผัดไทย ผัดไทยหน่อย เอาผัดไทย